ทำบุญมามากนะคะแต่บุญไม่ช่วยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็มากนะคะโมไปซะทุกที่นะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยนะคะ เกิดจากอะไรนะคะเป็นเพราะอะไร คำว่าไม่ช่วยกับช่วยไม่ได้ต่างกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง อย่าเพิ่งไปปลักปำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญที่เราทำเนี่ยไม่ได้ช่วยเรานะคะบุญทำไปแล้วเนี่ยมันบังคับไม่ได้นะว่าอีก3วัน7วันถึงบุญนั้นจะส่งผลนะคะมันบังคับไม่ได้บางทีกรรมวิบากกรรมไม่ดีมันมาให้ผลก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะแทนที่ไปทำบุญมาแท้ๆกับอุบัติเหตุเฉยเลยนะคะรถชนเฉยเลยเพิ่งออกจากวัดแท้ๆเลยพี่มิ้นได้ข่าวแบบนี้เยอะมากนะคะกับวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นก็เหมือนกันเหมือนกับหรือบางทีมีพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ท่านเป็นผู้ช่วยสอนกรรมฐานในวัดอย่างเงี้ยนะคะท่านก็เล่าว่าเพื่อนกัลยาณมิตรของท่านตั้งใจดีแท้ๆเลยนะคะว่าจะมาทำงานจิตอาสามาช่วยครูบาอาจารย์นะคะขึ้นกรรมฐานให้กับโยคีใหม่นะคะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเลยนะคะแบบเนี้ยถามว่าเขาเพิ่งทำบุญมาตั้งใจจะมาทำบุญแต่ทำไมเขาถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไปฟังในแบบพุทธชาดกนะคะเราก็จะเห็นต่างๆมากมายอย่างเช่น ท่านพาหิยะใช่ไหมหรือพระเจ้าอะไรไม่รู้ <laughs> ขอโทษทีพี่มินจำชื่อไม่ได้แต่คือแบบจับประเด็นได้ก็คือว่าท่านสำเร็จเป็นพระอนาคามีหรือสำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ถูกวัวขวิดตายอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นเพราะกรรมเก่ามันไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งปฏิบัติธรรมมาเพิ่งสำเร็จธรรมแล้วมาถูกวัวขวิดตายไม่ใช่เพราะสาเหตุนี้นะคะไม่ใช่เราทำความดีมาปุ๊บก็เกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกัน นะคะเพียงแต่ว่ากรรมดีนะคะมันก็จะมีผลของมันแต่อะถ้าเกิดเป็นกรรมดีชนิดที่แบบเราบรรลุธรรมไปแล้วนะคือผลเกิดขึ้นแล้วแน่นอนเราไม่เป็นปุถุชนละนะคะแล้วเราก็มีที่ไปที่แน่นอนนะคะมีคติที่แน่นอนนะคะไม่เกิดในอบายภูมิอีกแล้วหรือบางทีเป็นพระอนาคามีไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นพระอรหันต์นี่แบบปรินิพพานเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็หมดกันแล้วนะคะแต่ส่วนการทำความดีที่เป็นกุศลที่ยังเป็นวัตตะนะวัตตะกุศลคือแปลว่ายังเป็นกุศลที่ นำพาให้เวียนว่ายตายเกิดแต่มารับสิ่งที่ดีนะคะมันยังโกออนต่อเนาะมันก็ นะคะมันก็นะมันก็ต้องรอการเวลาที่จะส่งผลของมันดังนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะการทำบุญหรือไม่ว่าจะการมูเตลูขอพรพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่อย่าพึ่งไปบอกอย่าพึ่งไปปรักปำนะคะ ไม่ควรเลยดีกว่าไม่ได้ใช้คำว่าอย่าพึ่งนะคะไม่ควรบอกว่าท่านไม่ช่วยหรือบุญไม่ช่วยแต่ยังช่วยไม่ได้นะคะช่วยแล้วบางทีช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้อะไรแบบเนี้ยพี่มิ้นนะก็ทำบุญปฏิบัตินะคะก็แบบ11ปีมานี่แบบก็ทำเยอะมากนะคะแต่เราแบบเราชอบคิดนะว่าเราทำเยอะนะคะแต่บางทีเราอาจจะ ยังน้อยอยู่ก็ได้นะคะเมื่อเทียบกับกรรมเก่าอะไรแบบเนี้ยนะคะหลังๆก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองทำเยอะอะไรก็ยังคิดว่ากรรมมันยังเยอะ กรรมยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็แบบดีจะได้ไม่ต้องสำคัญมั่นหมายในบุญที่ทำจะได้ไม่ต้องแบบยึดถืออัตตาตัวตนอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยแหละบางทีแล้วนะคะแบบแล้วก็เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่มินก็ทั้งสร้างทั้งบูชาทั้งอะไรมากมายนะคะแต่พอเราแบบเปลี่ยน mindset อะว่าไม่ใช่ว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะไปกดดันให้ท่านต้องช่วยหรือเราจะต้องดีต้องเลิศมีชีวิตที่วิเศษกว่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ยมันต้องเปลี่ยน mindset เนี้ยนะคะมันทำให้เราเสียใจเราหวังแบบผิดๆอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้สัญญาอะไรกับเราเลยว่าเราจะได้แบบนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้เหนือกรรมเหมือนกันอะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีความเข้าใจที่ถูกมันก็จะไม่เกิดความคิดพวกเนี้ยนะว่าไม่ช่วยนะคะแต่เราจะคิดว่าท่านช่วยไม่ได้ นะแล้วเราก็แค่ ไปสร้างบุญต่อไปนั่งสมาธิต่อไปสวดมนต์ต่อไปตั้งใจทำมาหากินในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรทำสัมมาอาชีวะต่อก็แค่นั้นเองนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะแล้วก็อะไรเดี๋ยวอะไรดีๆมันก็เกิดกับเราเองแหละถ้าเกิดเราแบบไม่ปล่อยจิตให้ไปในทางอกุศลและก็บาปกรรมนะคะ